สรุปผลการปฏิบัติงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองปทุมธานี ตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ กิจกรรมจัดการเรียนการสอน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้ง สิบสี่ ตำบลในเขตพื้นที่อำเภอเมืองปทุมธานี รวมถึงมีการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาคนพิการ อีกทั้งยังมีการจัดการเรียนการสอนให้กับกลุ่มเป้าหมายแคดดี้ของสนามกอล์ฟ อาร์ เอส ยู Vita Golf Course กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้ดำเนินการจัดโครงการให้กับนักศึกษาจำนวน สิบสอง โครงการ อาทิเช่น โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานไฟฟ้า เพื่อเสริมสร้างความรู้และจิตสำนึกในการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพสำหรับนักศึกษาคนพิการรุ่นที่สอง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้คู่คุณธรรมสำหรับนักศึกษาโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีไทย โครงการศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รักน้ำ รักปลา จิตอาสาปลูกป่าชายเลน โครงการฝึกอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐาน โครงการฝึกอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรปฐมพยาบาลเบื้องต้น โครงการศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบหรือ เอ็น เน็ต และโครงการศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง โดยสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองดังนี้ หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โดยได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และโครงการอบรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การป้องกันโรคสมองเสื่อมในผู้สูงอายุ สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้ดำเนินการจัดโครงการวิสาหกิจชุมชนขนมไทยรักวัฒนธรรม และโครงการชุมชนเข้มแข็ง ด้วยการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น สาม กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างความสุข และโครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่องค์ความรู้วิชาของแผ่นดิน สี่ โครงการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน เจ็ด กลุ่ม อาทิเช่น หลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์จากไหวเทียม หลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์จากผ้าด้นมือ หลักสูตรการปักผ้า และหลักสูตรการปักสบายมอญ ห้า โครงการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน ยี่สิบเก้า กลุ่ม อาทิเช่น หลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์จากหวายเทียมเป็นบรรจุภัณฑ์อย่างง่าย หลักสูตรการสานเส้นพลาสติก หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อม หลักสูตรการทำหางหงส์ธงตะขาบ และหลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์จากผ้าด้นมือ หก โครงการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรม หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน หนึ่ง กลุ่ม ได้แก่ หลักสูตร Eco Print การพิมพ์ลายจากใบไม้ จำนวน หกสิบ ชั่วโมง และ เจ็ด โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การยกระดับหลักสูตรสกร ต่อยอดมาตรฐานวิชาชีพ งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของห้องสมุดประชาชน โดยมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ นิทรรศการหนังสือพระราชนิพนธ์ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด มุมส่งเสริมการอ่านประวัติศาสตร์ บริการยืมคืนหนังสือ มีการรับบริจาคหนังสือ มีการจัดมุมเด็กและครอบครัว และมีการจัดโครงการพัฒนาห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในชุมชนร่วมกับเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองปทุมธานี ขอขอบคุณค่ะ